ว1เรียกว2เปลี่ยนว1เรียกว2เปลี่ยนอ้าวสวัสดีครับสวัสดีเด็กๆนะครับยินดีต้อนรับเด็กๆนะครับเข้าสู่รายการห้องเรียนติวเข้มยู Easy Pass ไม่มีเอฟเฟกต์ฉันเล่นเองนะครับผม วิชาสนุกสนุกมาแล้วนะบางคนว่าแหมวิชาอื่นก็แรงวิชาฉันก็แรงนะฮะแรงอะไรฮะแรงแรงเยอะนะฮะ อยู่กับครูกาแฟนะครับกับวิชาชีววิทยานะครับวันนี้เนื้อหานะครับหัวข้อที่น่าสนใจเนี่ยนะครับเอามาส่งตรงถึงหน้าบ้านเลยต้องเปิดดูนะฮะไม่เปิดดูไม่ได้เพราะครูกาแฟจะเป็นไงคะเข้าไปเข้าสิงเด็กๆนะฮะตอนนอนอยู่เนี่ยครูก็จะเข้าร่างหนูนะฮะเพราะว่าครูกาแฟมีพลังวิเศษอะไรรู้ไหมลูกนอนอยู่เป็นไงคะสักพักหนึ่งนั่งดูตัวเองนอนนะลูกออกแนวเพอร์เจอร์แล้ววิชาวิทยาศาสตร์นะอยู่ใกล้ๆกับวิชาไสยศาสตร์เนาะอย่างที่ครูเคยเล่าให้ฟังนะครับวันนี้เนี่ยเนื้อหาของเราเนี่ยนะฮะมาจอยกันเรื่องอะไรซึ่งเป็นเนื้อหาที่บอกหรือว่ามันเป็น เขาเรียกว่าเนื้อหาวิชาลูกครึ่ง นะคำว่าลูกครึ่งคืออะไรนะมันเป็นวิชาที่เขาเรียกว่า biochem ลูกหนูจะรู้จักคำว่า biochem ไหมนะฮะบางคนบอกอ๋อวิชาชีวะที่ใส่เกลือนั่นเหรอคะ มุกนี้คือไปเล่นพศอื่นนะฮะอันนี้2020แล้ว2021แล้ว2022แล้วดังนั้น ต้องมีสติในการเล่นนะฮะอ่ะ station ของเราวันนี้อย่างที่บอกเป็นเนื้อหาลูกครึ่งอย่างไร นะฮะมีแผนที่ให้ด้วยนะมีการ mark location ให้ด้วยเราจะเรียนเรื่องสารเคมีลูกนะเป็นพื้นฐานของสิ่งมีชีวิต มันมีช่วงหนึ่ง ของบทนี้เคยเปลี่ยนชื่อเป็นแบบนี้ เรียกว่าสารชีว โมเลกุล นะฮะ มันคือสารเคมีที่อยู่ในสิ่งมีชีวิตพอพูดว่าสารเคมีเป็นมันไปบรรจุอยู่ในสิ่งมีชีวิตมันดูโหดร้ายอ่ะมันคือสารพิษสารเคมีเหรอมันคือยาฆ่าแมลงเหรอมันไม่ใช่อย่างนั้นลูกมุมมองในบทเนี้ยมันไม่ใช่อย่างนั้นมันหมายความว่าอย่างไรครูเราจะไปดูซิว่าธาตุต่างๆอะลูก คาร์บอนไดออกไซด์คาร์บอนไนโตรเจนนี่ลูกอิเล็กตรอนโปรตอนเนี่ยมันอยู่ในร่างกายของเราเนี่ยมันทำยังไงอยู่มันมีลักษณะอย่างไรมันเป็นเนื้อหนังมังสาเป็นหน้าตาเป็นแคลเซียมเป็นลิพิดเป็นโปรตีนเนี่ยมันเป็นอย่างไรนะเราชำแหละมาเรามีคนดูซิเส้นผมเป็นยังไงอย่างนี้ลูก ดังนั้นวิชานี้มันก็เลยเจาะลงไปในเซลล์ซิ เจาะลงไปในทิชชู่ซิอย่างเงี้ยลูกเข้าใจไหมฮะ ว่ามันจะลงลึกได้ขนาดไหนโอ้เจาะไปเจาะมาหนูก็ต้องลงไปลึกจนถึงระดับที่เล็กที่สุดในศาสตร์ถัดไปก็คือศาสตร์ของวิชาเคมีหนูต้องเคลียร์หนูต้องรู้จักเขาเรียกว่า definition นะฮะ definition ความหมายของอะตอมคืออะไรนะธาตุเป็นยังไงเนาะตกลงว่าไฮโดรเจน นะฮะฮีเลียม โพแทสเซียม ตัว K นี่คือโพแทสเซียมนะลูกหลายคนบอกว่าวิตามิน K นะลูก มันวิตามิน K ได้ไหมได้ขึ้นอยู่กับว่าบริบทตอนนั้นเราพูดถึงเรื่องอะไรอย่างเงี้ยนะฮะอะตอมธาตุอาจจะไปแวะเรื่องตารางธาตุอีกดังนั้นเห็นไหมลูกวิชาในม.4 ม.5 ม.6 เนี่ยมันบูรณาการมันลิงก์หากันหมดเลยนะฮะแล้วก็ไปพูดถึงสารประกอบ compound นะฮะ compound เช่นทุกหนูรู้จักกันดีลูกนะฮะอย่างสมมติหนูเห็นตัว H เนี่ยนี่คืออะตอม ถูกไหมลูกนี่คือธาตุแต่ H 2 ตัวไปจับกับ O 1 ตัวอย่างนี้ลูกแทนที่เราจะเรียกมันว่า H ต่างหาก O ต่างหากเราก็เรียกมันว่า water water นะลูกก็คือน้ำมันก็เป็นสารประกอบ หรือหนูรู้จักโซเดียมไหมลูกโซเดียมอย่างเงี้ยมันไปจุ๊บกับคลอรีนเราก็จะเรียกว่าโซเดียมคลอไรด์อย่างเงี้ยลูกมันก็เป็นสารประกอบถามว่าในร่างกายของเรามีโซเดียมคลอไรด์ไหม ก็เป็นข้อคำถามที่หนูต้องไปหาข้อคำตอบเรามาแชร์กัน นะครับในหัวข้อ 2.1 เนี่ยดังนั้นคนที่เขาเรียกว่าอะไรชื่นชอบกับวิชาเคมี ก็จะจอยหน่อยโอ้ยมันง่ายอะนะครับสมัยก่อนบทนี้มันจะไปโผล่ในวิชาเคมีด้วยดังนั้นยิงปืนนัดเดียวได้นก2ตัวชีวะก็ได้เคมีก็ได้จอยๆนะฮะแต่ว่าหนูบอกว่าครูขาในการเรียนวิชาชีวะบทต้นๆทำไมหนูรู้สึกเบื่อคะเด็กๆลูกจริงๆแล้วที่มันเบื่อเพราะว่าอะไรรู้ไหมลูกมันเป็นเบส มันจะเป็นออกแนววิชาการหน่อยดังนั้นหนูได้พื้นฐานของสิ่งมีชีวิตแล้วหนูได้อะไรลูกสิ่งมีชีวิตคืออะไรแล้วแล้วหนูมาต่อด้วยเคมีเป็นพื้นฐานสิ่งมีชีวิตเอาง่ายๆให้หนูเข้าใจว่าสิ่งมีชีวิตทุกตัวใบนี้ลูกในโลกใบนี้หนูเอาไฟเผาเขาสุดท้ายหนูก็จะได้แก๊สอะไรออกมาได้ธาตุออกมาก็คือธาตุคาร์บอน ธาตุไฮโดรเจนธาตุออกซิเจนอย่างเงี้ยลูกไนโตรเจนอย่างเงี้ยลูกว่ากันไปก็เป็นสิ่งที่ไม่มีชีวิตนั่นเองแปลว่าสิ่งมีชีวิตมันเกิดมาจากสิ่งที่ไม่มีชีวิตนะฮะ หัวข้อถัดไปเราก็จะมาจั่วหัวเรื่อง water นะลูกถ้าใครเรียนภาษาอังกฤษนะลูกออกเสียงแบบเมกันออกเสียงแบบบริติชก็จะออกเสียงต่างกัน water water ก็จะต่างกัน water อะไรอย่างเงี้ยละฉันก็เรียนมาน้อยนะฮะ ครูก็เรียกว่าน้ำเนี่ยเอ๊ะทำไมเราต้องเอาน้ำมาก่อน ในการเรียนเรื่องสารอินทรีย์ สารอนินทรีย์ทำไมเขาจั่วหัวแล้วอุ้ย บทใหม่เรียงบทใหม่ของสวทแล้วทำไมบอกว่าเฮ้ยต้องอธิบายเรื่องน้ำให้เด็กฟังก่อนนะอะไรอย่างเงี้ย นะเรามีเหตุผล นะว่าทำไมต้องพูดถึงน้ำก่อน สำหรับ water นะฮะหรือว่า water ของเราเนี่ยนะครับเอ๊ะทำไมพอเราพูดถึงน้ำปั๊บเนี่ย มันถึงจะไม่มีรสชาติ ถูกไหมมันอาจจะไม่ได้หวานเหมือนความรัก แต่เรามันก็ขาดมันไม่ได้ถูกไหมลูก เราจะไปดูว่า property ของเขาคุณสมบัติว่าอ้าวจริงๆแล้วในชีวิตประจำวันเนี่ยอ้าวน้ำโผล่ตรงนั้นน้ำโผล่ตรงนี้ไปเป็นตรงนั้นไปเป็นตรงนี้เอาง่ายๆ ถ้าเธอไปอ่านหนังสือมาแล้ว สืบค้นข้อมูลทางด้าน IG iPad Galaxy Tab อะไรลูก เพิร์ด QQ นะลูกธรรมก๊อตแล้วเนี่ยครูขาทำไมโปรแกรมแอปพลิเคชันครูแปลกๆค่ะ น้องหนูเกิดไม่ทันค่ะ ไป search แล้วอ้าวบางคนบอกว่าเนี่ยแหละลูก ร่างกายของคนเราเนี่ยลูก น้ำ 70% แปลว่าที่พวกหนูหนักหนักหนักอันนี้ทำไมเขาเรียกว่าน้ำหนักน้ำหนักกันแล้วมันหนักเพราะน้ำโอเคนะคะ โอเคอ่ะหัวข้อถัดมาที่เราจะต้องมาดูกันนะใน topic นี้เนี่ยนะฮะก็คือสารประกอบคาร์บอน คิดดีๆ สารประกอบคาร์บอนไม่ได้มีแค่คาร์บอน แปลว่าคาร์บอนจะต้องไปประกอบกับตัวอื่นๆ เด็กๆครับสำหรับสารประกอบของคาร์บอนนะฮะมันก็สามารถจับกับสารตัวอื่นๆได้นะเอานี่ยกตัวอย่าง H2O อย่างนี้ลูก สัดส่วนของมันนะ H2O1 อย่างนี้ลูกเรียกว่า water ส่วน H2O2 อย่างนี้ลูก อันเนี้ยไม่ได้อ่านว่า water นะลูก อันนี้อ่านว่าไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์อย่างเงี้ย ดังนั้นสัดส่วนของอะไรลูกไฮโดรเจน ออกซิเจน คาร์บอนไม่เท่ากัน ก็จะก่อให้เกิดสารประกอบที่แตกต่างกันออกไป แต่ตัวยึดแกนหลักๆ ก็คือตัวคาร์บอน ดังนั้นคาร์บอนเนี่ยภาษาชาวบ้านพูดง่ายๆ ก็คือมันคือถ่าน เธอ มันคือถ่าน ถ่านส่งผลทำให้เกิดพลังงาน ดังนั้นเป็นไงลูก ตัวเพื่อนอย่างนี้ลูก เอาไฟเผาเพื่อนอย่างเงี้ย มันก็มีพลังงาน เพราะมันมีอะไรออกมาสุดท้ายก็มีถ่าน ถูกไหมลูกหนูเผาอะไรก็ตามแต่มันจะมีสีดำ สีดำก็คือสีคาร์บอนอย่างเงี้ยลูก เข้าใจไหมฮะ มันทำให้เรียนวิทยาศาสตร์อะคืออย่าคิดไปไกล อะไรที่มันมีความเป็นถ่าน มีความเป็นคาร์บอน มันก็เลยมีพลังงานไงนะฮะ ดังนั้นในสิ่งมีชีวิตเราไปดูซิ ตับไตไส้พุง หูตาจมูกปากลิ้น มีคาร์บอนอยู่ไหม มันมีเป็นอะไร กับข้าวที่เรากินอาหารที่เรากิน แตงโม แตงโม ไม่ร้องต่อนะคะ มีอาหารหรือเปล่า มีธาตุคาร์บอนไหม มีไนโตรเจน มีออกซิเจนหรือเปล่า หรือบางครั้งเป็นไงลูกหนูเอาต้นไม้มาผ่ามาชำแหละดู ใช่ไหม เอ๊ะ เอาเป็ด เอาไก่ เอาห่านมา คือสิ่งมีชีวิตในโลกใบนี้ลูกมันไม่มีแค่พืชกับสัตว์นะครูบอกเลย มันอาจจะมีกลุ่มอื่นๆ พวกโปรตีส พวกเห็ดรายีสต์ได้ไหม มัชลูมเนี่ยลูกมัชลูม ปรากฏ mushroom น่าเกลียดมาก ฉันพูดนิดนึง ภาษาอังกฤษอะเธอ accent เนี่ยนะ มันก็มีรายการต่างๆนะ โดยเฉพาะรายการอะไรรายการห้องเรียนติวเข้ม U Easy Pass ของเราเนี่ยนะฮะ ก็มีการติวภาษาอังกฤษเหมือนกัน ดังนั้นเด็กได้ accent ก็เปิดดูนะฮะ อย่างที่ครูกาแฟบอก mushroom อย่างเงี้ยบางคนออกเสียง mushroom อันนี้ก็เช่นเดียวกันนะลูกสารประกอบนะฮะ นะพวกต่างๆ อาจจะอยู่ในพวก mushroom มีไหมในเห็ดในรา มันก็เป็นสิ่งมีชีวิตดังนั้นก็มีคาร์บอนเหมือนกัน หนูเอาเห็ดมาเผาสุดท้ายก็มีสีดำเหมือนกัน นะฮะ อันสุดท้ายที่หนูจะต้องไปแอบดูของเขาก็คือ chemical reaction นะลูก ปฏิกิริยาเคมีในสิ่งมีชีวิต อย่างที่ครูกาแฟเคยเล่าให้ฟังคำว่า chemical reaction นะครับ chemical reaction ปฏิกิริยาในสิ่งมีชีวิตเนี่ยลูก เรามีอีกคำศัพท์คำหนึ่งใช่ไหม คือคำว่า metabolism metabolism นั่นเองลูกการเผาผลาญการเปลี่ยนสารต่างๆในเซลล์ เรียกว่า metabolism ที่ประกอบไปด้วย anabolism and catabolism นั่นเองนะฮะ ในเรื่องนี้เราก็จะพูดถึงพวกพลังงานต่างๆ ปฏิกิริยาเคมีภายในเซลล์ เกี่ยวกับพวกเอนไซม์ด้วย เกี่ยวกับน้ำย้อยด้วยนะครับ ดังนั้นเรื่องราวต่างๆในบทนี้นะครับ หัวข้อนี้มันจะออกแนวชีวะกับเคมี featuring กันนะครับ ครูก็เจอคำศัพท์คำนี้ก็เลยเอานำมาฝากเด็กๆนะลูกก็คือชีวเคมีนั่นเอง นะเป็นการบูรณาการสองศาสตร์หลักๆนะชีววิทยากับเคมีก็เรียกว่าชีวเคมี นะครับในเรื่องของเซลล์เห็นไหมลูกในเรื่องของเซลล์ในเรื่องของทิชชู่ นะฮะหรือว่าออร์แกนของร่างกายมนุษย์ดูซิว่าเขามีอะไรเป็นองค์ประกอบ เราจะไปดู ตั้งแต่หน่วยที่มันเป็นไงลูกบิ๊กบึ้มลงมา ดูเล็กลงไปเล็กลงไปเล็กลงไปเล็ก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 สิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารักลงไปจนถึงในระดับของอะไรเรียกอะตอม โมเลกุล นะโมเลกุลอะตอมโมเลกุลแล้วก็พวก compound ต่างๆลูก compound ต่างๆนะครับก็คือพวกสารประกอบต่างๆนั่นเอง นะครับคราวนี้เรามาพูดถึงการชำแหละข้อสอบก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหารายละเอียดทั้งหมดนะครับว่าเอ๊ะเวลาข้อสอบเนี่ยชำแหละพอพูดถึงชำแหละเนี่ยนะนึกถึงอะไรลูก นึกถึงการแบบชำแหละหมูชำแหละไก่เลยเนาะเราจะได้รู้ว่าไส้ข้างในเป็นยังไงประกอบด้วยอะไรบ้างเราต้องดูอะไรบ้างว่าในทั้งหมด 2 3 4 5 topic ที่เราจะทำเนี่ยนะฮะยิงปืนนัดเดียวได้2วิชาเนี่ยทั้งวิชาชีวะกับวิชาเคมีเนี่ยตัว detail มันมีอะไรบ้างเอ๊ะเขาจะออกยังไงนะหัวข้อที่1เนี่ยเอ๊ะจะออกหัวข้ออะไรนะเกี่ยวกับน้ำ เอ๊ะในสารประกอบคาร์บอนเนี่ยแอบบอกนะที่พวกเราจะไปเจอกัน3กษัตริย์หลักๆ3 major หลักๆก็คือเรื่องของคาร์โบไฮเดรตลูก มันจะออกยังไงครู มันจะออกยังไงครูเอ๊ะออกธาตุหรือเปล่าก็ไม่แน่ ออกสัดส่วนหรือเปล่าออกสูตรทั่วไปหรือเปล่า ออกว่ามันอยู่ที่ไหนคาร์โบไฮเดรตไปอยู่ที่ไหนอ่ะอยู่ในคนมีไหมอ่ะอยู่ในพืชมีไหมอ่ะข้าวสาลีข้าวบาเล่ข้าวอะไรลูกข้าวมอลต์อะไรเงี้ยเอ๊ะตกลงเป็นคาร์โบไฮเดรตไหมผมกินมอลต์กินโอวัลตินถือว่ามีคาร์โบไฮเดรตมีน้ำตาลอย่างเงี้ยมีไหมครับอย่างเงี้ยในเปลือกกุ้งกระดองปูมีหรือเปล่าจะออกยังไงครับนะฮะ คือข้อสอบอะลูกคุณไม่เจ๋งจริงทำข้อสอบบทนี้ไม่ได้ เพราะอะไรลูกนอกจากเป็นชีวเคมีแล้ว detail เยอะมากครูบอกเลย detail รุนแรงมากนะครับ ในคาร์โบไฮเดรตปั๊บมีสารอื่นที่น่าสนใจไหมมีลิปิดลูก ลิปิด นะฮะก็คือพวกไขมันที่พวกเราเรียนกันตอนเด็กๆนะลูกไขมัน อาหารหลัก5หมู่อะไรอย่างเงี้ยที่เราเรียนกัน หมู่หนึ่งกินเนื้อนมไข่ถั่วเมล็ดช่วยให้เติบโตแข็งขันหมู่สองข้าวแป้งเผือกมันและน้ำตาลจะให้พลังงานหมู่สามกินผักต่างๆสีเขียวเหลืองบ้างมีวิตามินนี่ลูกหมู่สี่กินผลไม้สารอาหารมากมายกินเป็นอาจินหมู่ห้าอย่าได้ลืมกินไขมันทั้งสิ้นอบอุ่นร่างกายนะฮะไม่โดนลิขสิทธิ์แน่ๆลูกนะ <laughs> แต่ว่าไม่โดนลิขสิทธิ์แล้วยังไม่โดนทำนองอีกนะ ที่รักครับลิพิดหรือไขมันอย่างเงี้ยไอ้ตกลงว่ามันมีโครงสร้างอย่างไรทำไมเขาเรียกว่าไขมันบางหมู่บ้านเรียกว่าน้ำมัน บางที่เอาตกลงมาการีนตกลงว่าอันนี้มันเนยหรืออะไรกันแน่นะครับและ ตัวถัดมาเอ๊ะโปรตีนครูครับผิวหนังเราเป็นโปรตีนเล็บเราเป็นโปรตีนด้วยไหมครับหรือว่าเล็บเราเป็นกระดูกครับเอ๊ะงาช้างเป็นกระดูกไหมครับเอ๊ะหรืองาช้างเป็นโปรตีนครับเส้นผมเราเป็นเนื้อไหมครับเป็นผิวหนังไหมครับตกลงขนตาเราเป็นอะไรครับอย่างนี้ลูกพูดง่ายๆคือเอาสิ่งมีชีวิตลูกมาผ่าชำแหละดูแล้วก็ตรวจสอบสารเคมีถึงขั้นนั้นเลยลูก นะแล้วเราจะได้ดู property หรือคุณสมบัติของเขา ถ้าเราวันดีคืนดีเรารู้ว่าโปรตีนมาประกอบไปด้วย CHON คาร์บอนไฮโดรเจนออกซิเจนไนโตรเจน อย่างเงี้ยลูกเราอาจจะไปสร้างความรู้เกี่ยวกับพวกชีวะทางการแพทย์ ไปทำขาเทียมเท้าเทียมอย่างเงี้ยได้ไหมลูกได้ทำโครงสร้างคล้ายกันกับขาโครงสร้างคล้ายกับใบหูไงลูก คันหูพอนะฮะแค่นี้พอนะลูกไปเปิดดูเองอ่ะนะฮะแล้วก็มีสารอื่นอีกที่น่าสนใจนะลูกไม่ว่าจะเป็นพวก DNA RNA เอ๊ะคืออะไรครับครู นะครับ วิตามินเกลือแร่ผมต้องเรียนไหมนะฮะบทนี้เอาข้อสอบมาหมดลูกข้อสอบเขาจะเจาะหนูอย่างรุนแรงดังนั้นบทนี้เมื่อออกข้อสอบ 3-4 ข้อในเรื่องพวกแพท2 9 สามัญนะฮะ ถามปุ๊บ หลอกทุกบรรทัดบอกแค่นี้หลอกทุกบรรทัด ไตรกลีเซอไรด์มีกลีเซอรอลกี่โมเลกุลอย่างเงี้ยฮะบางคนก็ตอบ3ก็โดนหลอกไป นะฮะปฏิกิริยาเคมีภายในเซลล์เราก็ดูซิว่าพลังงานเป็นยังไงเขานิยมออกเรื่องเกี่ยวกับพวกการทำงานของเอนไซม์เดี๋ยวครูกาแฟมีข้อสอบมาให้ดูดังนั้นอย่ากลัวในการชำแหละของเราอย่างที่ครูบอกกันลูกหนูต้องเหมือนกับจับโจรเลยเด็กๆครับสำหรับเนื้อหานี้นะครับบอกเลยว่าเป็นบทที่ถามว่ายากไหมมันไม่ยากแต่เธอต้องเป๊ะ เพราะว่ามันเหมือนกันการหาข้อสอบแบบ error ลูกไม่ใช่ error นะลูกเออหรือเออนะฮะ error คือข้อมูลมันจะจุบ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 แล้วมันจะผิดเล็กๆน้อยๆลูกกรดอะมิโน กรดไขมันอย่างเงี้ย3 ต่อ 1 1 ต่อ 3อย่างเงี้ยลูกคือถามกันอย่างเงี้ยถามชื่อพันธะอย่างเงี้ยลูกถามกันทดสอบดูซิดังนั้นในการหา error ของเราเราจะมาจับโจรกัน เราจะมาจับโจรกันข้อสอบมีมิติไหนบ้างอันนี้จากประสบการณ์สอนกว่า1 ล้านปีที่ผ่านมา อันที่1 functional group ข้อสอบข้อนี้จะโผล่ในแพท2กับ9สามัญจะโผล่มาอย่างไรครูเขาจะให้โครงสร้างมาลูกอีลุงตุงนางไม่รู้โครงสร้างซับซ้อนจะน่ากลัวมากมันจะทำให้เรารู้สึกว้ายสารเคมีนี้กลูตาไทโอนก็ได้ยินชื่อไหมลูก หรือสารอะไรดีลูกวิตามินเควิตามินซีหรือว่าสารคลอโรฟิลหรือสารบ้าบอคอแตกอะไรไม่รู้แหละมาเป็นสารแบบ เขาเรียกว่าอะไร สารแบบฉีดเพื่อความขาว โบท็อกอย่างเงี้ยลูกแต่เขาจะเอาชื่อสารมาให้แล้วเขาก็จะมีโครงสร้างสาร เด็กน้อยบางคนช็อก จะบ้าเหรอใครจะรู้คำตอบเนี่ยอย่างเงี้ยแต่ถ้าหนูเข้าใจคำว่า functional group functional group คือกลุ่มของลูกกลุ่มของอะตอม กลุ่มของอะตอม ที่จะบ่งบอกว่าตัวนั้นมันคือสารอะไร เข้าใจไหมลูกมันคือเครื่องแบบถ้าแปลเป็นภาษา ให้มันเทียบเคียงในชีวิตประจำวันให้ชัดเจนคือถ้าใส่เสื้อสีกากีมาแล้วหมวกเป็นอย่างเงี้ยถ้าเธอเห็นแบบเนี้ยเธอเดาได้เลยว่าเป็นตำรวจ ถูกไหมลูกหรือใส่เสื้อลายพรางสีเขียวแบบเนี้ยนี่มันคือเครื่องแบบมันคือ functional group ที่บ่งบอกว่าเป็นทหาร ถือเข็มฉีดยามาอย่างนี้ลูก แต่เป็นผู้หญิงนะมาสวยเลยอย่างเงี้ยอันเนี้ยเดาได้น่าจะเป็นพยาบาลอันนี้ก็เหมือนกันลูกมันเป็นสิ่งต่างๆที่กำลัง index ชี้บอกได้ว่าสารนี้มันคือสารอะไรยกตัวอย่างเช่นโครงสร้างอีลุงตุงนางมาลูกแต่มีอะไรลูกไนโตรเจนโผล่ขึ้นมาอย่างนี้ลูก เดาได้เลยเบื้องต้นเดาเบื้องต้น functional group ตัวนี้มันคือ amino group เนี่ยลูก amino group ดังนั้นก็เลยเดาเบื้องต้นว่าสารตัวที่กำหนดมาให้เป็นโปรตีนอย่างเงี้ยลูกเข้าใจใช่ไหมฮะเข้าใจนะหรือถ้ามี choice ในบอกว่ามันไม่ใช่โปรตีนนะ มันเป็นแค่โพลีเปปไทด์ หรือว่าเป็นกรดอะมิโนก็ไม่ผิด ก็ได้นะครับข้อสอบข้อนี้เหมือนจะยากแต่ถ้าจับจุดถูกเธอเอาไป3คะแนน เอาไป 2.5 คะแนน นะฮะดังนั้นคนเรียนหมอเภสัชทันตะเขาเห็นปุ๊บคุณจะต้องคลิกได้เลย นะฮะทีนี้นอกจาก functional group แล้วเนี่ยหนูจะต้องรู้จักพวกหมู่ไฮดรอกซิลหมู่คาร์บอนิลหมู่อะไรลูก amino group อย่างเงี้ยลูก ซัน ไดซัลไฟด์อย่างเงี้ยลูกอย่างเงี้ยมันจะบ่งบอกอะไรบางอย่างกับเรานะฮะเสร็จปุ๊บหนูต้องรู้จักอะไรข้อสอบเขาจะฆ่าหนูโดยการถามโมโนเมอร์ กับโพลิเมอร์ สารมันจะใหญ่ได้ก็เหมือนกับลูกชิ้นหนึ่งลูกลูกชิ้นหนึ่งลูกมันจะกลายเป็นไม้ยาวๆยาวๆยาวๆอย่างเงี้ยเป็นหนึ่งไม้เต็มๆเนี่ยเราจะเรียกหนึ่งอันอย่างเงี้ยลูกว่าโมโนเมอร์ เขามีสิทธิ์จะถามว่าเวลาย่อยโปรตีนแล้วสุดท้ายได้อะไรอย่างเงี้ย หนูก็ต้องตอบกรดอะมิโนอย่างเงี้ยเข้าใจไหมลูก ทั้งหมดอย่างเงี้ยลูกเขาอาจจะเรียกว่าโปรตีนมันคือเป็นชื่อของโพลิเมอร์ แต่ย่อยโพลิเมอร์หนูต้องตอบได้ว่าก้อนตัวนี้มันคือ amino acid นั่นเองอย่างเงี้ยเป็นต้นลูก เขาก็จะมีโครงสร้างมาให้แล้วถามอะมิโนโทษทีมีโครงสร้างยาวๆใหญ่ๆมาให้แล้วถามโมโนเมอร์หรือเป็นไงลูกให้โมโนเมอร์มาแล้วถามว่าเนี่ยโปรตีนหรือโพลิเมอร์เป็นยังไง เข้าใจไหมลูกคือโมเลกุลขนาดใหญ่เป็นอย่างไรถามกลับไปกลับมาได้ หรือเขาอาจจะถามว่าเพราะอะไรมันถึงเป็นโปรตีนเพราะอะไรถึงเป็นคาร์โบไฮเดรตอย่างเงี้ยลูกเราก็จะไปเช็ค functional group ทีนี้เขาอาจจะกำหนดสาร A สาร B มาให้แล้วถามถึงพันธะ เช่นบอกว่ามีสาร A จับกับสาร B ด้วยพันธะ เอสเตอร์อย่างเงี้ยลูก ester bond อย่างนี้ลูกถ้ามีพันธะเอสเตอร์อย่างเงี้ยลูกหนูก็ต้องเดาว่ามันน่าจะเป็นพวกไขมันนะ เพราะไขมันจับกันด้วยพันธะเอสเตอร์เห็นลูกกลีเซอรอลกับจับกับ fatty acid ด้วยพันธะเอสเตอร์อย่างเงี้ยลูกเป็นต้น นะครับดังนั้นชื่อพันธะหนูก็ต้องได้ต้องเป๊ะ ข้อสอบสมัยก่อนจะถามกันตรงๆ glycosidic bond ester bond peptide bond phosphodiester bond ถามกันตรงๆแต่สมัยนี้ไม่เขาจะทำเป็นสารจำลองแล้วถาม ไม่ <laughs> ใช่สารจำลอง <laughs> บางคนทำเป็นสารจำลองครูค่ะเป็นแบบนี้ค่ะส่งฎีกาเป็นถวายอะไรลูกคำร้องนะไม่ใช่ลูกสารจำลองนะสารต่างหากนะลูกต่อไปเด็กๆลูกถ้าข้อสอบเขาปราณีเธอเจ็บแค้นเคืองพอแล้ว <laughs> หนูจะสังเกตว่าถ้าข้อสอบปราณีเธอเขาลดเลเวลไม่เป็นชีวะแบบ 100% ไม่เป็นชีวะเคมีแบบ 100% แต่ลดเลเวลถามว่าอะ วิตามิน B เจอในไหนนะ โปรตีนเจอในไหนนะก็จะเหมือนเป็นวิชาสุขะ ถูกไหมลูก ถูกไหมข้าวเจอในพืชชนิดไหนนะอย่างเงี้ยเจอในไหนมากสุดนะวิตามินซีเจอในผลไม้ไหนมากนะถามแหล่งนั่นเอง เวลาอยากได้ธาตุเหล็กต้องไปกินตับนะอย่างเงี้ยก็กินตับจริงๆลูกได้ธาตุเหล็กอย่างเงี้ยลูกเข้าใจใช่ไหมเขาก็จะถามว่า อยากกินอันเนี้ยต้องไปเจอใน อยากได้ธาตุอันเนี้ยต้องไปกินอะไร เราอยากเม็ดเลือดดีๆอยากได้เลือดเข้มข้นไม่เป็นโลหิตจางเอ๊ะตกลงกินอะไรนะอย่างเงี้ย มันจะเกี่ยวข้องเกี่ยวพันเขาจะถามกลับไปกลับมาได้หมดเลยลูก นะครับ โอเคดังนั้น ในหนึ่งข้อครูบอกเลยหนึ่งข้อเขาอาจจะถามแค่ฟังก์ชัน หรือหนึ่งข้ออาจจะถามฟังก์ชันโมโนเมอร์โพลิเมอร์ หนึ่งข้ออาจจะถามโมโนเมอร์โพลิเมอร์ หนึ่งข้ออาจจะถามโมโนเมอร์โพลิเมอร์ bond หรือข้อสอบโหดร้ายหนู ให้ทุกสิ่งทุกอย่างมาหมดฟังก์ชันโมโนเมอร์โพลิเมอร์ bond แล้วถามไปกินอะไรก็ได้ ไม่ผิด ถามว่าไปกินอะไรอย่างเงี้ยเอ้า ถามกันอย่างนี้เลยเหรอคะอย่างเงี้ยลูกแล้วเราจะรู้ได้ยังไงล่ะว่าสารอะไรเป็นอะไรก็มาสู่เรื่องสุดท้ายคือการ testing testing คือการทดสอบ เราไม่รู้หรอก แต่เผอิญมันมีการใช้สารต่างๆในรูปในการเช็ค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 ซ้ำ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 ก็เลยรู้ว่าอ๋อสารนี้เอาไว้ทำแบบนี้นะสารนี้เอาไว้ทดสอบนี้นะดังนั้นเด็กๆจะต้องรู้จักชื่อสารในการทดสอบและผลการทดลองยกตัวอย่างเช่นรู้จักไบยูเรตไหมข้อสอบอาจจะมีตารางมาให้แล้วทดสอบกับไบยูเรตไหนลูก แล้วได้สีอะไรคะสีม่วง เดาได้ไหมว่าอันนี้เป็นโปรตีนอย่างเงี้ยลูกเข้าใจใช่ไหมคะ ดังนั้นหนูต้องรู้จักไบยูเรตว่าคืออะไร รู้จักเบเนดิกว่าคืออะไรรู้จักไอโอดีนว่าคืออะไร รู้จักการเอาไปถูกระดาษอ้าวแล้วกระดาษโปร่งแสงโปร่งใสว่ากันไปปลาท่องโกมีน้ำมันนี่นาอย่างเงี้ยลูกเข้าใจไหมฮะดังนั้นข้อมูลต่างๆจะออกข้อสอบของหนูมาเนี่ยหนูอาจจะแบบโอ้ยครูคะมันออกเยอะขนาดนี้เลยคะใช่บทนี้คือถามละเอียดถามเข้มถามข้นถามเจาะถามลึกคือแบบ ถ้าเธอทำเรื่องนี้ได้อะ จะเป็นการ recheck ว่าเธอ มีพลังวัดและพลังลมปราณค่อนข้างรุนแรงนะครับเอาล่ะนะครับในรายละเอียดเนี่ยนะครับว่าเอ๊ะนะครับเนื้อหาตัว detail เนี่ยครูกาแฟจะสอนฟังก์ชันหนูไหมคะว่าฟังก์ชันมีอะไรบ้างโมโนเมอร์มีอะไรบ้างโปรตีนคาร์โบไฮเดรตไขมันมีอะไรบ้างน่าสนใจอย่างไรครูบอกเลยเตรียมตัวเตรียมใจ ลองไป search ข้อมูลนะครับไปหายใจเข้าลึกๆเพราะ detail เยอะมากหนูต้องพึงระวังว่า เขาไม่ได้ใจดีขนาดนั้นแต่เขาก็ไม่ได้ใจร้ายขนาดนั้นนะครับหนูต้องมองในหลายมิติเราต้องคิดมากแต่บทเนี้ยพึงระวังอีกอย่างหนึ่งคือคิดมากเกินไปก็ผิด พูดตรงไหม พูดตรงไหม คิดมากไปก็ผิดบางครั้งแบบเอ๊ะ ฉัน มีสารชีวโมเลกุลต้องอยู่ในสิ่งมีชีวิต เอ๊ะ ไมโครโฟน ไม่มีชีวิตมันจะมีสารชีวโมเลกุลไหมเอ่ยอย่างเงี้ยลูก บางคนงงกับตัวเองอ่ะหนูก็ต้องกลับมาประเด็นเดิมว่าสารชีวโมเลกุลลิพิดไขมันโปรตีนถามหน่อย ในไมโครโฟนในอะไรลูกเนี่ยในพัดครูกาแฟเนี่ยในดอกไม้พลาสติกเนี่ยดอกไม้พลาสติกมันจะมีโปรตีนไหม มีไหมลูก เรากำลังบอกว่าสารชีวโมเลกุลอยู่ในสิ่งมีชีวิตดังนั้นพวกพลาสติกพวกของที่มันตายแล้วพวกไม่มีชีวิตเนี่ยมันก็ต้องเป็นไงลูก ไม่มีอะไรคะ ไม่มีคาร์โบไฮเดรตไม่มีลิพิดไม่มีไขมันนะครับเนื้อหาถึงจะซับซ้อนลูก topic ถึงจะหลากหลาย topic ถึงอาจจะจี้จุดเด็กๆนะครับว่ามันโอ้ยมันทำไมทรหดอดทนแต่ถึงอย่างไรเด็กๆครับอย่ากลัวนะครับฝากเด็กๆนะครับในการ search ข้อมูลเพื่อไว้แชร์กันเพื่อไว้ในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้แล้วก็ฝากเด็กๆทบทวนนะครับแล้วก็เจอกันใหม่นะฮะในครั้งหน้านะครับ